สวัสดีครับผมคุณครู
ค่ะ
PAKORN BUAYAM ครับโรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
สอนในรายวิชาฟิสิกส์ม.6
ค่ะ
นะครับผมเป็นคุณครูที่ปรึกษาในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่5/2ครับผม
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะก็คือคุณครูเนี่ยสอนอยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียน
อ่า
สังขะครับ
โรงเรียน สังขาวิทยามากี่ปีแล้วนะคะ
สังขะ สังขะเฉยๆครับโรงเรียนถ้าอำเภอสังขะนี่จะมี2โรงเรียนถ้าเป็นสังขะวิทยาคมนี่จะเป็นประถมที่เป็นมต้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสังขะเฉยๆไม่มีนามสกุลก็เป็นระดับมปลายม.1
ค่ะ
ถึงม.6 ครับผม
อืม
สอนอยู่ที่นี่อยู่
ค่ะคุณครูสอนกี่ปี
สอนมาอยู่ที่นี่สอนได้12ปีแล้วครับ
อืมค่ะ
อืมครับ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วยเล่าเหตุการณ์คลิปไวรัลให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านนักเรียนครับคุณตาบอกว่าทำไม้กวาดให้นี่เป็นของแถมให้คุณครู
จริงๆก็ไม่ได้คิดว่ามันจะคนจะสนใจเยอะขนาดนี้เนาะจริงๆเราก็ไปเยี่ยมบ้านปกติที่เป็น
ค่ะ
เขมิสารการขี่ไม้กวาดกลับ
ตามนโยบายของกระทรวงของสวทที่เราจะต้องไป
<laughs> นี่ครับ คุณตาทำเองเนาะ
เยี่ยมบ้านเด็กให้ได้ครบ100%นะครับวันนั้น
คุณตาทำเองปกติขายอะไรเท่าไหร่ครับเนี่ย
จำได้ว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันพุธ
40 บาท เฮ็ดมาจากอีหยังครับนี่
นะครับวันพุธที่แล้วนะครับผมก็ไปเยี่ยมบ้านปกติ
อินทผลัมว้าวนี่ไม้กวาดจาก
นะครับของพิยดานี่จะเป็นคนที่ 3ที่เราได้ไปเยี่ยมนะครับก็จะเป็นการ
ต้นอินทผลัม 40บาท
ค่ะ
ไปดูสภาพทั่วไปแล้วก็จะไปถามไถ่ผู้ปกครองพิยดานี่อยู่กับคุณตา อยู่กัน2คนครับก็
อืม
ต้องห้อยไว้
ไปถามไถ่ทั่วไปปกติ
อ๋อก็คือ
นี่ครับเป็นอาชีพเสริมของคุณตาเนาะ
ก็คือน้องน้องนักเรียนผู้หญิงคนนั้นก็คือพักอาศัยอยู่กับคุณตาแค่สองคน
<laughs> ก็สิให้หลานเพิ่นขี่ไม้กวาดไปโรงเรียนเนี่ย
เท่าที่รู้ข้อมูลก็จะอยู่กับคุณตาใช่ครับ
โอเคครับนี่คือสิ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่ได้นะครับนอกเหนือจากการที่
อือฮึ
แล้วก็คือเห็นว่าในคลิป
เรามาเยี่ยมบ้านเด็กได้ไม้กวาดกลับไปขอบคุณคุณตาครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันมีเหตุการณ์อะไรบ้างคะที่เกิดขึ้นที่เป็นไวรัล
หลังจากที่เราได้เยี่ยมเยียนแล้วก็ถามไถ่ข้อมูลคือเก็บรายละเอียดข้อมูลเสร็จแล้วเนาะก่อนที่เราจะกลับบ้าน
ใจพี่ดามาครับโอเคครับผม เอ้า แล้วถ้ามีคนสนใจสั่งซื้อล่ะสั่งซื้อได้ไหมเนี่ย
คุณตาท่านก็บอกว่า
สั่งซื้อได้พี่ดาเป็นคนรับออเดอร์เด้อ
ปกติท่านจะทำไม้กวาดขายท่านก็บอกว่า
โอเคเด้อช่วยตาถือว่าเป็นช่วยเป็นการช่วยเด็กด้วยนะครับเดี๋ยวมีออเดอร์เข้ามาปังๆ
ได้ยินข่าวว่าคุณครูจะมาจริงๆอะผมนัดว่าจะไปตั้งแต่วันก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนั้นก็เลื่อนนิดหนึ่งครับก็เลยมาวันถัดไปท่านก็ตั้งใจทำ
ค่ะ
อ๋อครับนู่นครับทำมาจากต้นอินทผลัม
ไม้กวาด เพื่อที่จะให้คุณครูนะเป็นของฝากเหมือนกับ
โอเคเลยครับเพิ่งเคยเห็นเนาะ
พ่อแม่ทั่วไปเนาะเวลาที่เห็นคุณครูไปเยี่ยมบ้านก็จะมีของฝากให้เราก็รู้สึกดีใจแล้วเราเฮ้ยผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวันนั้นน่ะผมไป
เป็น
ของคุณตาเนาะ
กับคุณครูแนนหรือว่าคุณครูเขมิสลาการไปกัน2 คน
<laughs> ก็สิให้หลานเพิ่น
ผมก็จะเป็น
ก็คือ
ขี่ไม้กวาด
คนถ่าย
คุณครูคุณครูแนน
ไปโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตถามค่ะคุณครูแนนนี่คือเป็นคุณครูประจำชั้นร่วมกับ
โอเคครับนี่คือสิ่งที่ได้นะครับนอกเหนือจากการที่
คุณครู PAKORN ด้วยเลยไหมคะหรือว่า
เรามาเยี่ยมบ้านเด็กได้ไม้กวาดกลับไปขอบคุณคุณตาครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับเราจะมีครูที่ปรึกษา2 คนคือผมครู PAKORN กับคุณครูเ
ค่ะ
ใจพี่ดามาครับโอเคครับผม
ขมิสลาการ สมถวิลอีกท่านหนึ่งท่านก็ไปด้วยกันผมก็ให้ครูเขมิสลาการถือไม้กวาด
แล้วถ้ามีคนสนใจสั่งซื้อล่ะสั่งซื้อได้ไหมเนี่ย
ผมก็ถ่ายวิดีโอเนาะ
ค่ะ
สั่งซื้อได้พี่ดาเป็นคนรับออเดอร์เด้อโอเคเด้อช่วยตาถือว่าเป็นช่วยเป็นการช่วยเด็กด้วยนะครับเดี๋ยวมีออเดอร์เข้ามาปังๆ
มันก็จะไม่เห็นผมผมก็ เราก็มองว่า เราอยากจะให้หลายๆคนได้เห็นได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เราได้ไปและผู้ปกครองท่านก็ตั้งใจอยากจะเป็นของฝากให้เราก็เอาไม้กวาดมาให้นะครับซึ่งไม้กวาดของท่านก็จะ
อ๋อครับนู่นครับทำมาจากต้นอินทผลัม
ทำไว้ขายนะครับก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้ครับ
โอเคเลยครับเพิ่งเคยเห็นเนาะ
ก็ปรากฏว่าคนดูเยอะมากซึ่งผมไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้นะครับผม
อืม ก็คือ
คืนเดียวนี่เป็นล้านเลยครับ
ก็คือคนดูเหยียบ
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็คือคนดูนี่คือเหยียบเหยียบล้านเลยแล้วก็คือแบบคอมเมนต์เนี่ยมีได้มีโอกาสเข้าไปดูคอมเมนต์บ้างไหมคะ
โอ้เห็นคอมเมนต์แล้ว เหมือนกับแบบไม้กวาดนี่จะเป็นเรื่องรองๆไปเลยนะ
ใช่ <laughs> เพราะว่าตามกระแสเนาะก็แบบว่าโอ้โหคนนี้คือขอเปิดวาร์ปแบบลูกศิษย์ของคุณครูเลย
ใช่ อืม อา ครับผมอืมก็วันต่อไปก็ไปถาม
อ่ะ แล้วเห็นว่า ค่ะ
ครับผมวันต่อไปก็ไปถามพี่ญดาอยู่ว่าพี่ญดาให้คุณตาทำไม้กวาดนะตอนนี้เป็นไงเขาบอกว่าโอ้โฮคนทักมาเยอะมากค่ะคุณครู <chuckles> ไม้กวาดค่ะไม้กวาดครับผม
เอ่อ ความรู้สึกของน้องน้องพิยดาเขาชื่อพิยดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ญดา ศรีสาครับผม
ค่ะคุณความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกเขาตอนนั้นเขาบอกกับคุณครูว่ายังไงบ้างตอนที่แบบว่ากระแสมันมาเลยแบบว่าเปิดวาร์ปคุณน้องน้องพิยดา
อืม โอ้ <chuckles> ครับผมเขาก็บอกว่าไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้นะคุณครูประมาณนี้ครับก็คือจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้แต่ด้วยความที่นักเรียนเขาเป็นคนที่น่ารักครับ ก็นิสัยดีแล้วก็แบบบุคลิกที่ออกมาในวันนั้นมันก็น่าดูเนาะก็ตามที่เห็นในคลิปครับผมก็เลยเป็นคลิป
ค่ะ
viral ที่แชร์กันค่อนข้างจะเยอะในโลกออนไลน์ครับผม ครับ
แล้วทางด้านคุณครูคุณแนนว่ายังไงบ้างกับคลิป
คุณแอนก็บอกว่าเฮ้ยพี่คนดูเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ <chuckles> เราก็แปลกใจแล้วก็เราก็รู้สึกดีใจนะอย่างน้อยๆที่แบบว่าเออมีคนดูในกิจกรรมที่เราได้ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นแบบน่ารักๆแนวของผู้ปกครองที่เป็นของฝากให้กับคุณครูคุณครูก็รู้สึกดีใจนะที่ได้ของฝากถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็มองว่าเออมันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่เราได้รับจากผู้ปกครองครับผมนะ
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ ตัวครูเองก็คือรู้สึก happy กับเรื่องราวตรงนี้
อาใช่มัน
เช่นกัน
ครับผมก็เป็นความรู้สึกดีๆแหละที่เราเอออย่างน้อยๆก็มีคนดูเราเยอะนะเราไม่คิดว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ครับผมครับ
อืมค่ะ
อืม
แล้วมันมีอีกคลิปหนึ่งค่ะที่ครูไปเยี่ยมบ้านหลังที่สองหรือเปล่าคะไม่
อา
ถ้าท่านหนูเข้าไปดูคือเขาผู้ปกครองเนี่ยคือเขาให้ข้าวสารมาค่ะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวอยากให้เล่าตรงนั้นหน่อย
อาหลังที่2หลังที่2นี่ก็ไปถัดจากนั้นก็จะมีคนที่4 เนาะ
อีกหนึ่งหลังครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านนักเรียนวันนี้เรากำลังมาเยี่ยมบ้านนะ
คนที่ 4นี้ ไปน่าจะเป็นบ้าน
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้ไม้กวาดเนาะ
ของกันณัชชาจันจินดาเพ็ง
ค่ะ
บ้านของกันนัชชานี่คุณแม่
พอเสร็จแล้วก็เหมือน
ค่ะ
เป็นอะไรครับข้าวเหนียวนี่ทำเองไหมครับเนี่ย
กับทุกๆครั้งที่เราจะกลับเราจะขออนุญาตกลับ
ว้าว
ถัดจากนั้น
นี่เป็นข้าวเหนียวครับนี่ก่อนจะกลับ
นักเรียนก็บอกคุณครูเดี๋ยวก่อนมีของฝากอ้าวเราก็อ้าว
บอกว่าจะกลับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเพิ่งเอาครูมีของฝาก
อะไรอีกแล้ว <chuckles> เมื่อกี้ได้ไม้กวาดอันนี้เป็นอะไรอีกนะ
วันนี้
เขาก็วิ่งไปข้างหลังบ้านถัดจากนั้นเขาก็
ของฝากวันนี้ครับตาม
ไปหยิบข้าวเหนียวครับที่บ้านเขาทำข้าวเหนียวเนาะเ
นอกเหนือจากการที่
ค่ะ
ขาก็จะเอามาฝากพร้อมกับคุณแม่เขาเออมันทำให้เรารู้สึกแบบ
เราได้เห็นนักเรียน ครูเขมมิสราการที่ทำทีนอก
มันเป็นความสุขนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเออมันทำให้เรารู้สึกถึงแม้ว่า
ค่ะ
โรงเรียนสังขะ
จะเป็นอะไรที่มันไม่มากมายแต่มันทำให้เราสัมผัสได้ถึง
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ความรู้สึกดีๆที่ผู้ปกครองมีให้เราครับก็โอเคครับผมได้ข้าวเหนียวมา2ถุงครับผมก็
อืม <chuckles>
อันนี้ยอดวิวอาจจะ
เห็นว่าคุณครู
ยอดวิวอาจจะไม่สู้เหมือนไม้กวาดนะไม้กวาดเป็นล้านเลยแต่ว่าข้าวเหนียวก็เป็นหมื่นครับผมนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือคุณครูนี้ นักเรียนอันนี้คือเป็นนักเรียนที่อยู่ อยู่ในการดูแลของคุณครูเลยใช่ไหมคะม5/2ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นนักเรียนในที่ปรึกษาทั้งสองคนครับทั้งพิยดาแล้วก็กันนัชชาครับผมเขาจะเป็นเด็กที่น่ารักทั้งสองคนเลยครับครับผม
อืมค่ะ ค่ะอ่า
อืม
นักเรียนในห้อง5/2นี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
ครับ5/2มีทั้งหมด39คนครับ ผมก็
ตอนนี้คุณครูแบบเยี่ยมครบทุกหลังยังคะ
ยังไม่ครบครับเหลืออีกประมาณสัก
อืม
น่าจะประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วคนที่เหลือเขาบอกคุณครูหนูจะยืมตัวพิยดาไปบ้านหนูนะ
<laughs> อ๋อเรียกได้ว่าพิยดาก็คือน้องพิยดาก็คือเป็นดาวแล้วตอนนี้ก็คือเป็นดาวเลย
<chuckles> อา อา ถูกต้องใช่ครับ อืมเหมือนกับเป็นดาวแล้วอีกบางคนที่เขาบอกว่าที่อยากจะให้พิยดาไปคือเขาบอกที่บ้านเขามีผ้าไหมอยากจะยืมตัวพิยดาไปใส่ผ้าไหมเพื่อที่อยากจะขายผ้าไหมประมาณนั้นนะครับก็เราก็เลยโอเคเฮ้ยเด็กเขาก็มีความคิดเพิ่มเติมขึ้นเข้ามาอย่างเงี้ยครับครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
<chuckles>
รับบทจะรับบทนางแบบแล้วเรียกได้ว่าน้องน้องพิยดาคือ
อา ใช่ๆ
รับบทนางแบบแล้วตอนนี้
เป็นเหมือนลิซ่าของโรงเรียนไปแล้วทุกวันเนี้ย <chuckles>
<laughs> ลิซ่า
ครับผมอือฮึ
เออก็คือตัวน้องพิยดาเมื่อได้ยินแบบกระแสตรงนี้ก็คือค่อนข้าง
อือฮึ
happy เหมือนกันแต่ก็จะมีเขินบ้างใช่ไหมคะคุณครู
อาใช่ใช่ครับธรรมชาติเขาจะเขินๆอายๆหน่อยประมาณนั้นครับครับผม ครับ
อืมค่ะ
อืม
แล้วแบบที่โรงเรียนอ่า เด็กเด็กนักเรียนของประจำชั้นครูอย่างเงี้ยของห้องครูเนี้ยแบบมีใครแบบเป็นตัวจี๊ดจี๊ดเป็นตัวแบบ ปังๆอีกมั่งไหมคะ
อ่ารอดูครับต้องบอกว่ารอดู <chuckles> รอดู
รอดูต้องรอติดตามคือต้องรอติดตามใน
ยัง
TikTok เลย
เหลืออีกประมาณสักครึ่งห้องเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะมีทีเด็ดอยู่เพราะว่าเขาแอบๆเอาไว้อยู่
ค่ะ อ่า โอเค
<chuckles> จริง
อ่ะเห็น
ครับผม
ค่ะ ก็คืออีกเรื่องหนึ่งหนูสืบทราบมาว่าคุณครูเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยอยาก
อ๋อครับ
อยากให้คุณครูพูดเกี่ยวกับแบบช่อง
อา
YouTube ของคุณครูหน่อยว่าแบบทำเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรคะ
อ๋อของผมนี่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับสายเกษตรเนาะเพราะชีวิตผมคือมันจะเป็นลักษณะของการใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่แล้วเราก็ถ่ายทอดเรื่องราวที่เราได้ทำให้หลายๆคนได้รู้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลด้วยเพราะว่าในเรื่องของการสอนมันจะมีคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาด้วยครับเพราะว่าผมก็ทำให้ได้หลายคนได้เห็นก็อธิบายนะครับตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ไปดูสวนเกษตรนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์แล้วก็จะเป็นเรื่องราวทั่วไปครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆการหาปูหาปลาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนค่อนข้างที่จะเห็นเยอะและเป็นที่รู้จักเยอะนะครับแล้วก็การแชร์มันก็เลยไปอย่างที่เห็นครับผม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วอยากให้ครูฝากช่อง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ของครูหน่อยแบบให้คนแบบเข้าไปติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็เข้าไปดูได้ครับ
ค่ะ
TikTok ชื่อผมทั้งยูทูบ ทั้งเพจทั้ง TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ PAKORN BUAYAM เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็หรือว่าจะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ก็จะออกมารูป
ค่ะ
โพรไฟล์เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับก็ลองเข้าไปดูเพราะว่าของผมนี่ก็จะมีทั้งที่มีสาระแล้วก็ไม่มีสาระนะส่วนใหญ่ก็จะผสมผสานกันไปเพื่อที่จะแบบให้คนที่เข้ามาดูมีรอยยิ้มแล้วก็จะมีความรู้ผสมผสานกันเข้าไปนี่คือสิ่งที่ต้องการที่อยากจะให้เห็นครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะยังไงก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูมากนะคะที่แบบว่าให้ออกมาให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์เนาะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณครูนะคะแล้วก็เดี๋ยวแพนเนี่ยจะรอติดตามช่อง
อ่า ครับผม อืม
TikTok ค่ะว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาอีกนะ <chuckles> เพราะ
รอดู รอดูคนที่เหลือว่าจะมีอะไรเด็ดกว่านี้ไหมเนาะโอเคฝากติดตามกันเข้าไปครับผม
โอเคค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีวีพูลอีกครั้งหนึ่งที่
ได้ค่ะ
สนใจในสิ่งที่เราได้ทำเนาะครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะนำคลิปตรงที่เป็นไวรัลอะค่ะไปตัดเป็นสกู๊ปเป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีการให้เครดิตขึ้นข้างบนด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ได้ครับคือจริงๆผมก็อยากจะบอกเอ๊ะบางช่องเขาเอาไปโดยที่ไม่ขออนุญาตผมเลยนะมันจะมีหลายช่องแต่ผมไม่ขอเอ่ยแล้วกันแต่ว่าเห็นเอาไปอยู่แต่ไม่ได้ให้เครดิตไม่ได้ให้อะไรกันเลยนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
อืมเหรอคะ ก็คือไม่มีการใส่
ไม่ไม่เลยแล้วก็
ไม่มีการใส่ลิงก์ให้เลย
ไม่มีการใส่เครดิตแล้วก็เวลาลบเขาเอาคลิป TikTok ผมไปเขาไปลบลายน้ำออกซึ่งจริงๆก็ไม่เห็นผมอยู่แล้วแหละก็จะได้ยินแค่เสียงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาดูทั่วไปฟังเสียงผมก็จะรู้ไงบางช่องคือสองครั้งแล้วจะเป็นช่องทีวีดังๆอะที่เอาคลิปของผมไปสองครั้งแล้วผมก็ทักไปหาเขาก็คำขอโทษก็ไม่มีนะแต่ถ้าเป็นว่าเป็นทีวีพูลถ้ามาขออนุญาตซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วครับจริงๆเราก็ต้องการแค่ให้เกียรติกันนะเราก็มองว่า
ค่ะ อืม
ลักษณะ ทางนิเทศศาสตร์มันก็ควรที่จะเป็นอย่างเงี้ยครับนิดนึงอย่างน้อยๆก็ทักมาขอกันหน่อยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเอาไปเลยแล้วแบบเรามาเห็นอีกทีมันก็เหมือนกับถ้าทางทีวีพูลถ้าผมเอาคลิปของทางทีวีพูลมาแล้วพี่ภูจะรู้สึกยังไงเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้นครับมันก็ต้องให้เกียรติกันนิดนึงเนาะครับผม ก็ขอบคุณทางทีวีพูลแหละวันนี้ที่อย่างน้อยๆติดต่อมาแล้วก็ยินดีนะยินดีที่จะให้เอาไปนำเสนอเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องที่แบบ
โอเคค่ะได้
มีรอยยิ้มที่ทำให้สังคมมีความสุขครับผม ครับ
โอเคค่ะยังไงขอบคุณมากๆนะคะ
ผม ผมเช่นกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ